แอะแอะมาแล้วแม่จ๋าวันนี้เอาใจวัยรุ่นสาย H กับรถเก๋งยอดนิยม Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2016 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงไปชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้เพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาด้านการขาย แล้วก็วันนี้พลาดไม่ได้เลย ถ้าพบกับผมแล้วต้องมี Honda นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับ Honda Civic FC 1.8 EL นะครับ ปี 2016 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับ สาขาใหญ่มีนบุรีนะครับ กรุงเทพอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับ ก่อนจะไปชมรายละเอียดตัวรถกัน เดี๋ยวผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แปะไว้ให้แล้ว ขอสายเต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้บริการเองนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยด้านหลัง Honda Civic FC 1.8 EL นะครับ ต้องเรียกได้ว่าคันนี้เป็น Civic FC โฉมแรกนะครับ ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ในหมู่วัยรุ่นสาย H นะครับ หรือว่าจะเป็นวัยทำงานก็ยังน่าใช้อยู่สำหรับทุกวันนี้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2016 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 พี่ฟังไม่ผิดนะ ไมล์90,000 นะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ 1.8 EL ไมล์90,000 ราคานะครับ 510,000ถ้วนๆเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นเอง สนใจโทรมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันหน่อยสำหรับตัว 1.8 EL โฉมแรกมีอะไรกันบ้าง ไฟหน้าได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light มีมาให้สวยๆนะครับ ด้านล่างไฟตัดหมอกก็มีมาให้คู่หน้าแบบนี้นะฮะดีไซน์ด้านหน้าสวยงามน่าใช้มากนะครับโลโก้ Honda H ใหญ่ๆ แบบนี้ตามสไตล์ Honda อยู่แล้วนะครับ สาวก Honda เขารู้กันนะฮะแบบนี้เดี๋ยวมาดูเส้นสายฝากระโปรงนิดนึงดีกว่า บอดี้สวยมากคันนี้ รถสีขาวมุกนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยไม่มีร่องรอยของหินดีดเลยนะครับ รถสวยมากไมล์แค่ 90,000 ภายในโคตรฉ่ำเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับพี่ๆด้านหน้าภาพรวมประมาณนี้สวยงามน่าใช้นะครับ มาดูตัวล้อยางกันหน่อยนะครับล้อดีไซน์มาค่อนข้างสวยสปอร์ตลงตัวเลยนะครับ เป็นสีดำปัดหน้าเงา รัดยางมิชลินมาให้นะครับ พร้อมใช้งานเลย ยางปี 21 แล้วก็ดอกยังลึกๆนะครับ เนื้อยังนิ่มอยู่สวยๆแบบนี้นะครับ มีไฟหรี่มาให้ที่แก้มด้านข้าง แล้วก็มาดูโครงสร้างด้านในนิดนึงพี่ๆถ้ามองดีๆ จะเห็นรอยแต้ม QC อยู่แบบนี้นะครับ รอยแต้ม QC โรงงานยังอยู่เลย โช้คสปริงเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม รับประกันในเรื่องของโครงสร้างให้ทุกอย่างเลยนะครับ พี่ๆสบายใจได้ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ มีไฟเลี้ยวเป็น LED มาให้ด้วยนะครับ สวยมากดีไซน์กระจกมองข้างโฉบเฉี่ยวมากๆนะฮะ แล้วก็คิ้วขอบกระจกด้านบนนะครับ จะเป็นโครเมียมยาวๆมาแบบนี้นะฮะ ยาวๆมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับ กุญแจเป็น keyless มือเปิดประตูเนี่ยมีปุ่ม Entry Smart Entry Smart Entry <laughs> มาให้แล้วก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับภายในสวยมากก่อนจะไปดูภายในกันเดี๋ยวเลาะโครงสร้างให้ดูก่อนนะครับเลาะโครงสร้างให้ดูก่อนมาดูหัวน็อตต่างๆนะครับตั้งแต่หัวน็อตแก้มนะครับหัวน็อตประตูนะครับรอย QC ยังอยู่ครบเลยรถใหม่มากไม่แค่ 90,000 นะครับพี่ๆคันนี้สวยมากนะฮะมาดูฝั่งเสา B บ้าง หัวน็อตใสๆแบบนี้นะครับไล่เรียงจนมาถึงด้านล่างเลย ใสจัดนะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างสุดเพจเขียวพลาดไม่ได้เลยสำหรับสาวก Honda นะครับจะมีเลขตัวถังตรงนี้ตรงกับหน้าเล่มนะฮะแล้วก็รหัสเครื่องยนต์นะครับ R18Z นั่นเองที่สำคัญพี่ๆคันนี้มีเพจเดิมโรงงานมาให้ด้วยมีไฟด้วยแบบนี้นะครับอ่ะตรงนี้ไม่ได้แกะเลยซีลตัวนี้นะครับพี่ๆซื้อไปเอาไปแกะเองได้เลยใหม่มากมีมาให้ทั้ง4ประตูเลยนะครับติดมาให้ครบเรียบร้อยแล้วแอบเห็นภายในนิดนึงสวยมากเดี๋ยวพาไปดู รอสักครู่หนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างของฝั่งด้านหลังตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวไล่ดูหัวน็อตกันหน่อยสวยมากเรียกได้ว่าสวยจัดเลยคันนี้นะครับเลขไมล์ 90,000 ราคา 510,000 นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นเองท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือว่าอยากคุยกับเต้ขอสายเต้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้บริการอ่ะมาเลาะตรงนี้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับมาดูรอยสปอตหน่อยพี่ๆ เรียงตัวกันสวยชัดแบบนี้คมมากสปอตนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะครับผมมีประกันให้จากบริษัทเพชรยนต์นะครับพี่ๆสบายใจได้รถบอดี้สวยอ่ะมาถึงล้อหลังแล้วดิสเบรก4ล้อนะครับพี่ๆล้อยางสเปคเดียวกับล้อหน้าเหมือนกันหมดเลยได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วก็โครงสร้างด้านในพี่ๆเข้าไปดูนะครับ หัวโช้คเบ้าโช้คนะครับต่างๆเดิมกริปเลยไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับรอยหยดเยิ้มของของเหลวก็ไม่มีนะฮะสวยมาก ขอพูดถึงเชื้อเพลิงหน่อยนะครับ E20 E85 91 95 พี่ๆเติมได้หมดเลยนะครับแต่ผมแนะนำเติม 95 ดีกว่าส่วนตัวผมนะติดเท้ามากนะครับเติม 95 ติดเท้ามากกระจกมาดูนิดนึงผมเช็คให้แล้วก่อนมาถ่ายนะครับ กระจกแท้เดิม Honda แบบนี้ทุกบานนะครับสบายใจได้ ใครที่อยู่ใกล้ๆอยู่กรุงเทพอยากเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับมาได้เลยผมอยู่ที่มีนบุรีซอยเสรีไทยนะครับ68 แยกที่1นะครับเข้ามาติดต่อบอกว่ามาหาเต้นะครับดูคลิปเต้มาอยากมาดูรถ Honda Civic FC เข้ามาได้เลย68 แยก 1 เสรีไทยนะครับหรือไม่สะดวกเดินทางมาสามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมมีไฟแนนซ์ วิ่งเซ็นให้ได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ถ้าอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมมีบริการรถสไลด์นะครับส่งให้ได้เหมือนกันทั่วประเทศติดต่อเข้ามาได้เลยอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เรียกได้ว่าโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะเป็นตัว C แบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเป็น Honda Civic นะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding ด้วยนะครับด้านท้ายเนี่ยมีเสน่ห์มากสำหรับตัว Honda Civic FC นะครับพี่ๆอ่ะมาดูตัวอักษรโลโก้อะไรต่างๆด้านหลังนะครับผิวพรรณสวยมาก สีขาวนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านท้ายผมเชื่อว่าถูกใจพี่ๆน้องๆหลายคนแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญกล้องถอยหลังมีมาให้ด้วยนะครับ ด้านในมีการติดจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าจอเนี่ยใช้งานได้จริงไหมนะฮะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังกันหน่อยเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหัวน็อต อาจจะแง้มๆนิดนึงนะประมาณนี้พี่ๆแต่ผมรับประกันเลยหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแล้วก็ซีลซิลิโคนนะครับของฝาท้ายนิ่มจิกเข้าแบบนี้ฝาท้ายฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนตรงนี้รับประกันให้นะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับดูฝั่งซ้ายแล้วก็ต้องไปดูฝั่งขวาด้วยนะครับไล่เรียงกันมาจนถึงหัวน็อตฝั่งขวานะครับฝากระโปรงสบายใจได้พี่ๆนะครับไล่เรียงลงมาด้านล่างเลยโครงสร้างนะครับรอยเชื่อมรอยต่อรอยสปอตแท้เดิมสวยงามแบบนี้นะครับไฟท้ายไม่เคยเปลี่ยนนะฮะไฟท้ายสวยๆเลยรถวิ่งแค่ 90,000 เท่านั้นเอง นะครับโครงสร้างด้านหลังสวยมากนะครับแล้วก็มาดูช่องเก็บสัมภาระหน่อยด้านล่างตรงนี้มีถาดรองมาให้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนิดนึง ตรงนี้นะครับหลุมยางอะไหล่ผมมีมาให้ครบเลยชุดเครื่องมือแม่แรงใหม่มากนะฮะแล้วก็โครงสร้างด้านหลังนะครับตรงนี้รอยทางมะพร้าวนะครับเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้รถเดิมไม่มีโดนชนมาแน่นอนถ้าเกิดว่ามีการโดนชนท้ายมานะครับมีการทำสีเกิดขึ้นเนี่ยตัวที่เป็นสีเปลือกไข่ตรงนี้นะครับจะโดนการพ่นสีทับไปหมดแล้วนะครับตรงนี้รับประกันได้เลยว่าเดิมแน่นอนรถเกรด A นะครับอ่ะด้านหลังประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาไล่เรียงดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงดูฝั่งนี้กันบ้าง อ่ะมาดูคนขับเลยแล้วกันนะครับผมจะเดินชนกับตากล้องแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับมาดูภายในกันหน่อยดีกว่าสวยงามน่าใช้มากนะฮะ Engine Start Stop มีมาให้กุญแจได้เป็น keyless แบบนี้นะครับภายในเนี่ยสวยมากนะครับสวยมาก เชื่อว่าถูกใจพี่ๆหลายคนแน่นอนดูหน้าจอของเขานะครับ สวยงามน่าใช้นะฮะ ไมล์ 94,000 โลนะครับไมล์ 94,000 โลหน้าจอเป็น LED แบบนี้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยนะครับปรับตั้งได้ กี่ระดับเนี่ย2ระดับนะครับขึ้นลงได้นะฮะเข้าออกก็ได้ปรับได้4ระดับแบบนี้นะครับพี่ๆมาดูกันหน่อยว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างสำหรับ Civic 1.8 EL นะครับคันนี้เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะครับได้เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วไฟหน้าออโต้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะหุ้มหนังมานะครับวัสดุค่อนข้างดีเลยเดินด้ายสีขาวมาแบบนี้นะฮะ feeling ในการจับเนี่ย ดีมากนะครับจับกระชับมากแล้วก็ cruise control มีมาให้เรียบร้อยอยู่ฝั่งด้านขวาตรงนี้นะครับในส่วนของด้านซ้ายมือตรงนี้ควบคุม ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอวิทยุได้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้วางสายได้นะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีไซน์มาสวยงามน่าใช้นะฮะตรงนี้นะครับแอบอยู่พี่ๆ traction control มีมาให้ระบบกันลื่นกันไถลนะครับตรงนี้ให้มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูที่แผงประตูกันหน่อยนะครับเลยไปเลยนะเมื่อกี้ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับแล้วก็ได้มาเป็นออโต้คู่หน้าเรียบร้อยแบบนี้นะฮะออโต้คู่หน้าปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยตรงนี้จะบุนุ่มมานะครับพี่ๆลองสังเกตดูนะฮะจะเป็นบุนุ่มมาบุหนังมานะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามลำโพง tweeter มีมาให้แบบนี้นะฮะเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเอาลืมแจ้งไปเลยโอ้โหไฮไลท์มากเบาะไฟฟ้า นะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางนะพี่ๆแต่ว่าดันหลังไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วแบบนี้นะครับ ลืมแจ้งไปได้ไงอ่ะเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้นั่งกระชับมากนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยสวยงามน่าใช้มากเลยนะครับคันนี้เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจอ Android นะ รองรับการเชื่อมต่อ CAN bus ด้วยนะฮะพี่ๆสังเกตเห็นได้ชัดนะครับ ว่าเวลาเราเปิดประตูรถนะฮะตรงนี้จะมีการแจ้งเตือนด้วย แล้วก็สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้ จอรองรับ CAN bus เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็ ถือว่าให้ไปเลยนะครับ ติดมาแล้วก็ให้ไปเลยแอร์ได้มาเป็นแบบออโต้นะฮะ แอร์แบบออโต้ตัวเกียร์เนี่ยหัวเกียร์เป็นหนังนะครับ ถุงเกียร์ก็เป็นหนัง แล้วก็ auto brake hold มีมาให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า ปุ่ม Econ Mode มีมาให้ครบเลย ตรงนี้ใส่แก้วได้1ใบนะครับ ที่พักแขนก็สามารถปรับได้นะครับพี่ๆเลื่อนได้ปรับได้ ให้ดูเบาะผู้โดยสารหน่อย ปีกแน่น ๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีล้มเลยเบาะสวยมากไมล์90,000คันนี้ พี่ๆท่านใดสนใจโทรมาได้เลย แปะเบอร์มาให้แล้วที่ด้านล่างนะครับ ด้านบนกระจกมีมาให้แบบนี้สองข้าง แต่ว่าไม่มีไฟมาให้นะครับ จะมีแค่ไฟส่องแผนที่เท่านั้นแบบนี้ นะฮะอ่ะภายในมีอะไรอีก คร่าวๆประมาณนี้ 1.8 EL ตัวโฉมแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า อึ๊บอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อึ๊บ Civic FC เนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าเวลาเรานั่งภายในตัวรถนะครับ จะรู้สึกว่ามันจะเตี้ยนะ feeling ในการนั่งเนี่ยคล้ายๆกับรถแข่งเลยนะฮะเวลานั่ง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ 510,000นะครับ 510,000 ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ R18Z 1,800 cc นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 121 แรงม้านะครับ อาจจะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของเครื่อง R18 นะฮะ เสน่ห์เครื่อง R18 จะมีเสียงแก๊กแก๊กแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ ไมล์90,000 พวกชุดลูกรอกสายพานต่างๆนะครับ ทุกอย่างถูกเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ลูกรอกสายพานอัตโนมัติอะไรต่างๆ ผมเช็คให้แล้วเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะพี่ๆมาดูโครงสร้างกันหน่อย เบ้าโช้คฝากระโปรงหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ สบายใจได้นะฮะในเรื่องของโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะครับ ตรงนี้เรามีระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนนะฮะหากพี่ๆไปตรวจพบตรวจเจอนะครับนำรถมาคืนได้เลยนะฮะแต่ใจผมอยากให้พี่ๆมาดูเองมาลองขับมา test drive ดูนะฮะเชื่อว่าต้องถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับชาว Honda นะครับผมอ่ะห้องเครื่องภาพรวมประมาณนี้สวยงามน่าใช้นะครับ ใครสนใจ นะฮะหรือว่า ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมอาจจะขาดตกบกพร่องไปขออภัย แจ้งเข้ามา นะฮะแจ้งเข้ามาอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจัดการให้ พอไฟ daytime ติดแล้วสวยมากเลยนะครับแบบนี้หน้าตาดูมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์มากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสรุปแล้วกันสำหรับด้านหลังผมตรงนี้เป็น Honda Civic 1.8 EL นะครับ Civic FC นะปี 2016 ราคา 510,000 นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 ไมล์ 90,000 ใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของฟรีดาวน์ได้นะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ